คือวันนี้เราจะพูดถึงกองหน้าคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อทำลายภาพจำแบบเก่าๆ ก็คือนิกวอเตอร์มาเดอร์กองหน้าชาวเยอรมันที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรแต่เลี้ยงบอลพลิ้วอย่างกับคนที่สูงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สไตล์ของวอเตอร์มาเดอร์เนี่ยเขาไม่ใช่กองหน้าแบบที่เราคุ้นกันในหมวดพวกตัวสูงที่เอาไว้โหม่ง ซึ่งเวลาเราพูดเรื่องนักเตะสูงเนี่ยบางคนคิดว่าต้องสูงแบบพวก หนึ่งร้อยเก้าสิบ up แต่ในเชิงสถิติของฟุตบอลอาชีพอ่ะมันมีตัวเลขของแต่ละตำแหน่งอะบอกอยู่ โดยที่ฟุตบอลอาชีพชายในยุคนี้จะสูงเฉลี่ยราวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรข้อมูลนี้มาจากฟิปโป และถ้าแบ่งตามตำแหน่งง่ายๆ มันก็จะมีดังนี้ ผู้รักษาประตูเนี่ยเฉลี่ยจะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร คูตัวเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็จะเฉลี่ยแถวๆหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถ้าแตะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ยโค้ชก็จะยิ้มเลย ส่วนมิดฟิลด์เนี่ยจะอยู่แถวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จะเริ่มเป็นโปรไฟล์แบบพวกป็อกบากับจูดเบลลิงแฮมสูงแต่เทคนิคดี ส่วนปีกแล้วก็เพลย์เมเกอร์เนี่ยพวกนี้ตัวเล็กคล่องแล้วก็มักได้เปรียบกว่า ซึ่งปีกส่วนใหญ่ถ้าสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะถือว่าเกินเอเวอเรสต์ส่วนกองหน้าเนี่ยค่าเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แต่ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ขึ้นไปก็จะเป็นไซส์พวกเคน ส่วนฮาแลนด์เนี่ยก็แตะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กลางๆ และก่อนวอเตอร์มาเดอร์จะโผล่มาเปลี่ยนแนวคิดเดิมเนี่ยฟุตบอลยุคเก่าเคยมีตัวอย่างนักเตะสูงระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองเมตรสองเซนเยอะมาก ซึ่งหน้าที่ของพวกเขาตอนนั้นก็คือชนพักบอลโหม่ง แล้วก็บังเป็นหลัก คนแรกเลยก็คือแยนโคลเลอร์สูง สองร้อยสอง เซนติเมตรเคยเล่นกับดอร์ทมุนด์แล้วก็อันเดอร์เลชท์จุดเด่นก็คือเป็นฟุตบอลแบบโบราณเอาไว้พักบอลด้วยหน้าอกแล้วก็ให้ไหลออกข้างเพื่อให้เล่นได้ต่อ แล้วก็สามารถชนะลูกกลางอากาศได้โดยแบบที่ไม่ต้องกระโดด ส่วนผลงานก็ยิงไม่เยอะแต่เป็นศูนย์รวมของเกมรุก แล้วเขาก็ถูกสร้างมาเพื่อดวลกองหลังไม่ใช่แล้วถ้าใครอยากดูต่อคลิปเต็มอยู่ด้านล่าง กดไปดูได้เลย